มีเราไม่มีเทาเท่าทันโลก โอ้โห หวานแหววแจ๋วจ๋าพี่น้องประชาชนครับ จะพาไปดูอะไรนะ อาจารย์คนนี้พูดถูก อาจารย์คนนี้มาชี้ชัดว่าพรรคประชาชนเป็นคนแบบไหน ไปฟังดูเลยครับ
จริงๆ แล้วสีส้มอ่ะนะให้เขาไปสมัครเอง สีส้มเป็นคนที่เอานะเอาไอ้ฟอกเงิน เอาไอ้ที่ยาเสพติดเนี่ยมาสมัครเอง บังเอิญว่าตำรวจจับได้ ถ้าตำรวจจับไม่ได้ ไอ้นี่ก็ยังเป็นนะยังเป็นสีเทาที่อยู่ในสีส้ม ไอ้นี่ก็ยังเป็นพวกฟอกเงิน ไอ้นี่ก็ยังเป็นพวกค้ายาเสพติด ดังนั้นสีส้มอย่ามาแก้ตัวนะอย่ามาทำแบบหล่อๆมาเอาดีใส่ตัว บอกว่านี่เห็นไหมเราไม่ไว้เลยนะคนของเราถ้ามันไม่ดีจริงเราไม่ไว้เลย ไม่ไว้เหี้ยอะไรละมึงส่งลงสมัครเองไอ้สัตว์นี่บังเอิญว่าโชคดีหน่อยตำรวจจับได้ แล้ววันนี้มึงยังมาบอกเอาดีใส่ตัวเอาช่วยคนอื่นอีกเหรอมึงไปด่าคนโน้นเทาคนนี้เทาไอ้นี่ของมึงเนี่ยหลักฐานโจ้งๆเลยที่มึงไปด่าเขาคนโน้นเทาคนนี้เทามันมีหลักฐานอะไรนะทำไมไม่เอาตำรวจไปจับคนอื่นล่ะ และนี่เนี่ยตำรวจเขาไปจับเองเขาไม่ได้กลั่นแกล้งด้วยนะหมายจับออกมาตั้งแต่วันที่17ด้วย นะดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยไอ้ส้มมึงหุบปากเถอะนะไอ้เท้งไอ้ทอนยิ่งไอ้ทอนเนี่ยวันนี้ยิ่งน่าขยะแขยงนะเมื่อก่อนเนี่ยผมหลงเชื่อว่าไอ้นี่เนี่ยนะมันน่าที่จะนะมาเป็นนะผู้นำของฝ่ายประชาธิปไตยที่ไหนได้ยักไหล่และไปต่อที่ไหนได้ไปดันให้เท้งอุ้มไอ้หนูเป็นนายกชิบหายกันจนมาถึงทุก
ก่อนครับเลือกตั้งนะอีกไม่กี่วันนี้นะฮะ คิดดีๆนะปากกาอยู่ในมือท่าน คิดดีๆนะครับสวัสดีครับ